แคปหน้าจอ ล็อกหน้าจอได้ง่ายๆ เพียงเคาะหลังเครื่อง iPhone สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆ เทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฝ่ายเช่นเคยค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการล็อกหน้าจอหรือว่าแคปหน้าจอนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเราสามารถทำได้ง่ายนะคะ เพียงแค่เคาะหลังเครื่อง iPhone ค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับฟีเจอร์นี้ค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ที่ใช้งาน iPhone ค่ะ ที่ต้องการอยากจะล็อกหน้าจอหรือว่าแคปหน้าจอแบบไม่ง้อปุ่มค่ะ ซึ่งการเคาะหลังเครื่อง iPhone เพื่อสั่งการนะคะ ก็สามารถทำได้ สอง แบบค่ะ นั่นก็คือเคาะแบบ สอง ครั้ง และแบบ สาม ครั้งเพื่อสั่งการค่ะ และนอกจากจะสั่งการแคปหน้าจอล็อกหน้าจอได้แล้วนะคะ ยังสั่งการอื่นๆได้อีกด้วยเช่นกันค่ะ เช่น สั่งเปิดไฟฉายค่ะ เพิ่มเสียงและเปิดกล้องเป็นต้นค่ะ แล้ววิธีแคปหน้าจอล็อกหน้าจอทำได้ง่ายเพียงเคาะหลังเครื่อง iPhone นะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เรานะคะเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกการช่วยการเข้าถึงค่ะ และแตะไปที่สัมผัสค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แตะคำว่าด้านหลังค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะมีให้เราเลือกค่ะ ว่าเราเนี่ยต้องการแตะที่ สอง ครั้งหรือแตะ สาม ครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลือกระบบสั่งการที่เราต้องการใช้งานได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็สามารถแคปหน้าจอ ล็อกหน้าจอแบบง่ายๆ เพียงแค่เคาะหลังเครื่อง iPhone ได้แล้วค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Bugaboo.TV ได้เหมือนเดิมค่ะ